กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Murder นะฮะ จะเป็น Murder ที่เขาแบ่งทีมสู้กันระหว่างมีดกับปืนนะฮะ โอ้คล้ายๆอาร์เซนอลนะฮะ วันนี้ก็มากับกันกับคอมนะฮะ เป็นเพื่อนนะฮะ เพื่อนเออลืมแล้วแหละว่าเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อน
โอเคเอาก็ไปเริ่มกันเลยกดตัวแบบนี้เป็นการกดตัว E เพื่อปานะฮะ อ่าน เป็นลม โดนลุมนะฮะ
พี่อิดพี่อิดแบบทนทนแบบกินยาตายไม่ได้อะกินยาตายอะ
มันยิงอย่างเดียวเลยหัวหลุดเลย
เราเป็นคิงยัง
เหมือนแม่น คือเป็นจริงแล้วคือใครคือคอมเอ้ยไม่ใช่ดิไอไอกันยังไอไอกันยังเป็นอยู่ คือคอมคือคอมเนี่ยคือคอมเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นแมปเกี่ยวกับการพวกยิงอะไรพวกนี้มาบ่อยฮะ
เฮ้ยเกือบ เออ
เขาเขาก็เลยจะปายิงเออนั่น
<laughs>
นะเขาก็เลยจะแม่นแม่นแบบแม่นแม่นจริงๆนะทุกคน
เราเข้าแอเรียนี้ด้วยน่าจะได้
คือเขาได้ตรงกลาง
เราแม่นกว่าอีกอีก
แม่นกว่าเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่นกว่าเยอะอะ แม่นกว่าเยอะเลย
<laughs>
เห็นไหมมันแม่นมากอะ คือมันเล่นทั้งอะไรนะที่มันเป็นสุ่มยิงปืนอะ
ตาย แอสซัสซินอะไรเงี้ย
เออ assassin อะไรพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยพวกนี้แต่นี้ผมไปเจอมา
อีกไม่ค่อยเล่น เออเออเฮ้ยอย่าอย่า
นี่ดูมันมันกะมันกะแม่นมากอะ มันเป็นเป็นคิงอะ
เฮ้ยไม่โดน
มันเป็นคิงอะ
ด้วยกัน
อ่ะโอ้โหอย่างแม่นอะ
<laughs>
อิดตายโง่
อ้าวด่ากันเฉยตัวเองยังโดนฟันตายยังยิงใครไม่ได้อยู่เลยยังพูดว่า
ปกติก็พูดอย่างนี้อยู่แล้ว
โอ้ย นกกดมั่วๆเลยอ้าว อย่าแย่เลย
เราเราเป็น เอ็ม วีพี
อ่ะ
แน่เลย
เออเป็นคิงอยู่ตัวเนี้ย ยังข้ามเอาเอาเอาบัก
เป็นคิงอะไร อีกเป็นคิงอยู่อ่ะ
ไม่ คอมนั่นแหละ
เออ
น่ะ
เออ
ขนาดมันยังไม่ทันได้กระโดดออกมากระสุนมาก่อนแล้ว
ตายโง่
โอ้ยหัวขาดเลยเหรอ
เออเกมเถื่อน
อย่างนี้ไปเล่นเกมเคสเถอะ
เอออยา
เนี่ยดูดิ โอ้เกินเกินไป เดี๋ยวดูกัน
อีกแล้ว
เดี๋ยวแอบ ใช้ชิปล็อก
โอเค ชิปล็อกชิปล็อก
เอออีใช้ชิปล็อกง่ายกว่า
ชิปล็อกง่ายกว่าเยอะ
เนี่ยอันนี้คือที่โดนแต่ว่าแต่ว่าอิดอยู่ในบาเรียอย่า
น่ะโอ้
เอาไอ้กันยิง <laughs> ไอ้กันยิง
เออ เพิ่งได้สามคิวเองตายไปสิบห้าแล้ว <laughs> โอ้เกลียดเกลียดกระโดดแล้วเนี่ย
มีบาเรียขี้โกง <laughs> โอ้โดนมีดอิด
ตายโง่
มันไม่เจ็บอะมีดอะบางครั้งไกลเกินไม่ตายนะทำไมปืนตายวะ
คอมระวังตาย
อ่ะ
หัวแตก
เมื่อกี้นึกว่ากันหลุดเมื่อกี้นึกว่ากันหลุดก็เลยยิงปาไปไม่โดน
หัวแตก
ตาย
เฮ้ย
โอ้ละไทย
อืม
ละตา โอ้โหวิกหลุดเลย
<laughs>
<laughs> วิกหลุดเลย
ไอ้กันอ่อนมาก
วิกหลุด
อ่าแก
ไม่เดี๋ยวไปเล่นเอเวอเรสต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จแล้วค่อยนี่อ้าวโดนเฉย โอเค
โอ้
วันนี้
หัวหลุดเลย
เฮ้ย
หัวหลุดเลยเหลือแต่ผม
อ้าว
เฮ้ยไม่โดน
อ้าวนึกว่านึกว่าไอ้คอมมันเข้าไปข้างใน เอ้ย
<laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยเกมค้าง
อืม อ้าวเอ้ยไม่เกิดเฮ้ยโอเคเกิดแล้ว เอ่ออ้าวกระโดดผิดฝั่ง โอ้โหยังไม่ทันได้กระโดดหน้าต่างเลยตายแล้ว
อือ <laughs> เออเดี๋ยวเอ็ดเป็นปืนบ้างเราเป็นมีดดูดิ
ต้องมีสาระระยะของปลา
โอ้โห
อือ
โคตรแม่นเลย
เออ
คือมันไม่
อิดไม่อิดต้องใช้ชิปล็อกอิดต้องใช้ชิปล็อกมันจะมีความไอ้นี่
ใช้อยู่ใช้อยู่ สมุตตะปูตัส
ความนุ่มนวล นี่นุ่มนวลมากนุ่มนวลกว่าอิดเฮ้ยขึ้นไม่ได้อือ
อ้าวมันยิงโดนได้ไงวะ
โอ้
แสง
พอดีโปรไง
โอ้โหซ้ำศพด้วยดราม่า <laughs> สักที
ดา
ค่ะ
เอ้าทำไมซินโนหาวคิงอะ
ฮีโร่เหรอ
เราฆ่าเยอะกว่าอีกทำไม
ก็คิงทุกคนไงก็คิงทุกใคร อุ้ยคุณ คิงทุกคนน่ะคิงทุกคนน่ะ
อ้าวโดนเฉย เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
เออ
เราเป็นคิงไอ้กัน
เอ้าเมื่อกี้ได้คิวแล้วไม่ใช่เหรอ
คงก็คิงอ่ะพี่คองก็เป็นชื่อคิงอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ได้คิวนะ
เราไม่เห็นในการเป็นคิงเลย
เมื่อกี้มันขึ้นฟันได้นะแต่มันทำไมมันบั๊กวะ
เฮ้ยไอ้กันเป็นคิงอยา
ต้องตอนนี้ต้องแย่งกันฆ่าแล้ว
ก็เป็นคิงนะ
ตอนนี้ต้องแย่งกันฆ่าผมแล้วผมโดนดุม
โอ้ ย
ดุมทำร้าย
เอาจริงแล้วนะ <laughs> เอาจริง
เอาจริงเลย
จริงแล้วนะ
เอาจริงแล้วนะ
เอาจริงแล้วนะ
<laughs> เอาจริงเนี่ยแหละเอาจริงเอ้ยอิด อิดเดิน
โอเคเลยทุกคน
กันอย่าฆ่า
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยกันขี้โกงอ่ะ
การแย่งแล้วทุกคน
เอาเอาอำนาจออกมา
โกงอะไรแค่จะขี้คู่ทำไมโอ้ร้องละ
โอเคทุกคนตอนนี้คลิปคลิปคลิปก็ได้ดำเนินการไปถึงห้านาทีแล้วนะ คลิปนี้คลิปนี้
อือ
โอ้โหกระสุนมันมาโดนโดนทั้งสองกระสุนนะแต่กระสุนคอมเร็วกว่า
กระสุนเราอ่ะไม่ใช่กระสุน
คอมคอมใช้กระสุนบาเลตไงแต่การใช้กระสุนปืน Nerf <laughs> อ้าวคราวนี้การใช้กระสุน
ปืนเนิร์ฟ
ตกลงใครฆ่าได้เนี่ยไอ้กันที่โกง
เนิร์ฟเหรอกระสุนปืนเนิร์ฟเหรอ
กระสุนปืน Nerf ที่ใส่ใส่บาซูเออระเบิดไว้ข้างใน <laughs> อ้าว
อืม
เมื่อกี้มีดโดนหัวแต่มันแบบ
สุนโดนหัว
เมื่อกี้มีดมันไปเหมือนกันมา
ไม่โดน อ้าปากอยู่มันไม่โดน
<laughs> อ่า
เออขี้โกงปะเนี่ย
อ้าวร้อง
อุ้ยอุ้ย
มันจุกได้ไงวะ
ปิดฆ่าเลยฆ่าเลย
มันอย่าเพิ่งยิงนะเว้ย
ไม่ต้องฆ่า
<laughs> โอ้เท้าหมุนเลยเท้าหมุน <laughs>
เออจำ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 
อ้าว โอ้ตายบ่อยจนโมเดลไม่โหลด
อย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีที่แอบเออ
อ้าว
<laughs> เราเป็นคิงเลย
เออ
ยังไม่เป็นดิ
<laughs> อ้าวไม่ยังไม่เป็นต้องฆ่ารัวๆไม่ไม่ไม่
ไอ้กันเห็นเราเป็นคิงป่ะ โอเคกันไม่ตอบเดี๋ยวแบนนิดนึง
เออเดี๋ยวแบนเดี๋ยวแบน อุ้ยอิดหลบอยู่ตรงนั้นพี่อิดหลบอยู่ตรงนั้นน่ะพี่อิดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำไรหลังกำแพง
อ้าวเฮ้ยยิงทะลุกำแพง
โป
โปโปแบนเลย
ไม่ใช่โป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 เดี๋ยวแบนเดี๋ยวแบน
แบนแบนคอมแบนเลย โอ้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 เอาไว้โยเย็นมูมากะลาได้อะ
เฮ้ย <laughs> กันอด
มันแม่นกันจังเลยวะ
เป็นปืนอ่ะถนัดสุดเราอีก อย่ามาเป็นมีดเลย <laughs>
เอาหนาเมื่อกี้ฟันในกันในกันก็ไม่ตายอะไรวะ
ทำไมผมพี่อิดไปอยู่ตรงนั้นวะ
หรือว่าหรือว่ามีดมันทื่อเลยวะ
กระโดดลงมา ทำอะไรข้างบนเห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นนะ เห็นนะแต่ฟันได้หรือเปล่า
เห็นเห็น กระโดดดีดเออ
โอ้มันมันล็อกมันล็อกเป้าเลยอะ เออทุกคน
พอดีโปรอ่ะเออไม่อยาก
ต้อง F F
เออ
โม้โปร
F ล็อกเป้า
เออเราใช้โปรล็อกหัวไม่อยากโม้อะ
ว้า
เฮ้ยใจ
เอาเอา
<laughs>
โคตรเป็นความต่อเนื่องเลย ฟันกันคอมยิงมา
ไอ้อิดกระโดดลงมา
เอาคอมเป็นคิงอะ
เออไอ้กันไม่ต้อง
เออว่ะ
เฮ้ยโดน
โอ้โหโคตรแม่นทุกคน
เอ้าตายงู
พี่ใช้ชิปล็อกอยู่ปะ
ใช้ใช้อยู่ครับทุกคน โอ้ทุกมันมันยิงกันโดนได้ไงวะต้องเล็งไอ้คอมก่อนนะ โอ้โห
เออ
เล็งคอมไอ้คอมเล็ง
แตก
กันอดไอ้กันอดไอ้กันอด
ทุกคน บอกเลยว่าคลิปนี้ใส่เอฟเฟกต์เยอะแน่
เอาจริงนะ ไม่ไม่ต้องใส่
เอฟเฟกต์แบบอู้
ต้องใส่หรอก
โอ้น่ะ
เอ้ย กันแย่งอ่ะ
โปไงใช่ป่ะพี่โปโปโปใช่ไหม
ดู
เออโปรอ่ะ
ไอคอมฆ่าไปยี่สิบห้าตัวแล้ว
เราเปิดสกิป
เออ เฮ้ยไม่โดนขี้โกงอ่ะอิดอ่ะ
โม ตายฮีโร่
โดดมา
เอ้าเฮ้ย
เออแตก
เฮ้ย มันไปได้ไงครับเนี่ย
แตก
ผู้หลุนนัดสุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายแล้วมั่ว อิดไปตรงหน้าต่างดิ
เอ้าน่าดูดิทุกคนเห็นไหมว่ามันแอบอยู่ค่ะแบบว่าแค่แค่แค่ปลายขนจักรแลมันยังยิงได้อะ
<laughs> อิดไปตรงหน้าต่างดิ มา
โอ้ดูดิมันยังยิงได้อย่าไปดูในคลิปเลยคอมอย่าไปดูในคลิปว่าเราแอบยังไงแล้วมันจะรู้
<laughs>
โอ้มันมาโม
หัวโผล่ไอ้อิดไม่รู้เหรอ
ใช่เหรอมันโผล่จริง
ไอ้ที่ความจริงเนี่ยเรายิงได้แล้วนะแต่ว่ามันติดบาเรียเลยยังไม่ยิงก่อน อย่าอิด เฮ้ยไม่โดนอิดลงไปแล้วกัน
แน่แน่
เนี่ยอยู่อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้
เวลาฮีโร่
เฮ้ย
เอ้บวย
เฮ้ย
โอ้ดูขนาดโอ้ยตายตายตายมันยังยิงได้
<laughs>
โอ้ความแม่นระดับไหนวะ
ใส่ใจ
เกมพาร์ทที่เร็วเหรอ
ระดับโปรแบ่งคิวให้กันหน่อยแล้วกันสงสาร
แบ่งคิวเลยเดี๋ยวมันล้านเดี๋ยวมันล้านตอนสุดท้าย
แปดหัว
<laughs>
กลายเป็นก้อนขี้กัน
ตอนกี้
เฮ้ยนี่มีบาเรียอยู่
โอ้ยมาเรีย
เนี่ยเนี่ยความจริงเรายิงได้นะแต่อิดไม่ยอมหลบ
มาเรียมาเรียเหรอ
เออหลบแล้ว อิดเอาหน้าออกมา
โอ้โหเกือบ
อิดกระโดดลงไปแล้วเห็น แล้ว
โอ้ยอีกแล้ว กระโดดเข้าไปมันติดกำแพง
กันตายอ่ะ กันก็ตายอ่ะ
ตาย
อย่า
ที่เสียงอะไรวะ
อย่าปืนได้ตัว
อิดกระโดดลงมา อยู่ข้างล่าง
มาได้ไง
เอ้ย
มาไหม
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยมันเลย
โอ้โห
บอกให้กระโดดลงมา
โอ้ยตายตายตาย
เห็นบาเรียโผล่กำแพง ไม่ออกมาก็ขึ้นไปรอมเลือดลด
อยู่ข้างหลังอะพี่อยู่ข้างหลังอะเชื่อไหม
อิดแล้วอิดกำลังจะกระโดดหน้ากระโดดแล้ว เอ้ยเลือดเราลดเอ้ย
ตายตาย
เดี๋ยวขอยืนยิงเราดูดิอิดจะมาฆ่าเราไหม
โอ้ยเลือดลด
โอ้โคตรน่ากลัวเลยคอม โอ้
เฮ้ยเห็นมือโผล่
อ๋อ แม่งตาไวจังวะ
อ้าวกระโดดเหรออ้าวอะไรอะลาวโอเวอร์
คุณยูเมป
อ้าวเราโอเวอร์เลยทุกคน
<laughs> ใครเป็น เอ็ม วี พี ดูดิ
คอมไงโอ้ยังจะยิงกันได้อีกเหรอ นึกว่ายิงไม่ได้นะ
ไออิดมาดูอิดมาดู
ดูดูเสื้อ
มาดูทีเชิ้ต
โอ้
<laughs> ดูทีเชิ้ตโหดปะ
เออหมด
กันโหดว่าทีเชิ้ตเรา โหดไหม
โห โหแต่พี่อยากขาย
กันชอบใช่ไหม
โอ
ไม่ขายไปแล้ว
้
ขายเจ็ดเอ้ยไม่ใช่สอง Robux ไอ้กันมาซื้อได้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แค่เนี้ย
จริงนะมันทำเองเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลาเฮ้ยอย่าเพิ่งลา
บายบายอ้าวอะไรอะไรเอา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 อะไร ลาแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้ว
โปรโมทแบบหน่อยดิ
อ่ะโปรโมท map วะ map อะไรอ่ะก็แบบนี้ไง
ไม่ map เมืองสงบ
แบบเมืองสงบ
อือฮึ
เออใช่เมือง
เออ
มึงสงบไงเออใช่ก็โปรโมทไปหลายคลิปแล้ว
ไม่ใส่ลิงก์ด้วยใส่ลิงก์ใต้คลิปอืม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางลิงก์เมืองสงบไว้ในนี้นะฮะบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องช่องเราด้วย
บายนะฮะ ใช่กดไลค์ ช่องชายใช่
อาร์บีวายที
ไปเจอกันช่องเออช่องกันใช่ไหมช่องกันช่อง อาร์ บี วาย ทีแล้วก็
HooWoW gaming อะ
เออแล้วก็ใช่หัวเกมอ้าวเกมเริ่มแล้วทุกคนโอเคโอเค
เอา
อืมงั้นขอปลาสักคนหนึ่งก่อนนะทุกคน ถ้าว่าเป็นอินเป็น insert ท้ายเกมแล้วกัน โอ้โห เสียงปืนมาแต่ไกล เสียงปืนมาแต่ไกลแล้วผมโดนลุมอีกแล้วนะ ว้ายถือว่าเป็น insert ท้ายเกมแล้วกัน
อ้าว
น้องอีเราอยากเป็นมีดอ่ะ
โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย